เครื่องดื่มตาช้างถั่วลิสงฝักอบกรอบตาโกแก่โกแก่มันทุกเม็ดแล้วก็ท็อปคิงบ็อกซิ่งครับ
เอาละครับยกสุดท้ายครับติดตามให้ดีครับท่านผู้ชมครับใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่ตอนนี้มหาชัยเร่งเครื่องแล้วครับโอ้โหครับ
เอาแล้วครับ เอาครับบังหยานบังดำสั่งลุยแล้วอย่าไปมั่วนะครับเราสั้นกว่าออกให้แม่นครับ เปิดเกมนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าออกแล้วต้องมีประสิทธิภาพครับ
ใช่แล้วครับต้องบล็อกให้ดีด้วยครับสำหรับทางด้านของมหาชัย
ไอ้ยาตัวแทนจากเมืองจีนร้องไอ้ยาเลยคุณเดชา
โอ้โห
ทำไมมันเสียวอย่างนี้อ่ะ โอ้โหเอาครับใส่เลยครับ ไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้วครับ
โอ้โห แม่ตอนนี้นี่ ต้องบอกว่าเกมนี้ระทึกใจเหลือเกินครับในคู่เปิดหัววันนี้
โอ้แตกด้วยครับคุณเดชา มหาชัยนั่นกลางศีรษะน่าจะแตกแล้วนะครับ
เอา
เลือดไหลลินมาตามตีนผมแล้วครับตอนนี้
ละครับ โอ้ดูว่าเลือดนี่จะไหลมาเข้าตาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับกรรมการยังไงยังปล่อยให้ชกต่อไปได้ เอาละครับเบรกเกมแล้วครับเบรกเกมแล้ว
ครับยุติเลยครับต้องให้พี่หมอดูบาดแผลก่อนนะครับ โอ้โดนช็อตไหนครับบวกไปบวกมานี่หลังเลือดอีกแล้วครับ แม่ช้ำพอสมควรครับระยะหลังมหาชัย
เอา
ครับ
พยักหน้าชกได้ครับไม่มีปัญหา ตามกันต่อเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูว่ามหาชัยจะทำยังไงโอ้โหโดน้หมัดไปอีกแล้วเอ้า
โอ แม่พี่น้องชาว ประเทศมาเลเซียบอกก็เจาะก็เจาะหมายถึงว่าต่อยครับคุณเดชาภาษายาวีนะครับก็เจาะก็เจาะ
เอา
<laughs> ครับ
เนี่ยครับ
จะได้ยินหรือเปล่าจะรู้หรือเปล่าครับ
วันนี้กองเชียร์มาเลเซียนี่มากันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ตอนนี้นี่
โอ้โหร่างกายสภาพของ davis นี่แกร่งมากนะครับ
โอ
โดนแล้วซ่อนอาการเก็บอาการเก่งครับ
้ นะฮะ โดนหนักๆไปหลายครั้งเหมือนกันลำตัว้นี่อ้าว
โอ้โห โอ ยมาจะโอ้ไม่ไหวครับ แม่ถ้าเป็นกระจกก็ร้าวไปหมดแล้วครับมหาชัย บริเวณกระโดงคางนี่โดนไม่ได้ครับเป็นนับที่2แล้วครับ ลำบากเลยครับอย่างนี้
เอา
อยู่ที่ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับ แม่2นับแล้วครับยก2ยก3โดนอย่างละ1นับโอ้โหดูครับ
โอ้
จะทำท่าจะฟันศอกด้วยครับ
ย
davis
อย่าประคองตัวรอดได้ไหมมหาชัยถึงตอนนี้เอาพยายามจะบวกมาสู้เหมือนกัน
หัวใจยังเกินร้อยอยู่นะครับทางด้านของมหาชัยนักสู้จากยโสธร แม่ไปโดนนับทีเดียวนี่เกมเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเลยครับบนสังเวียนเลือด คู่แรกก็เลือดตกยางออกแล้วครับคุณเดชา
เนี่ยนะ
ตามสไตล์ของ MX นะครับ
เป็นเอาโดนตัดลำตัวครับมหาชัย
โอ้โดนท้องอีก
มวย MX นี่ต้องบอกว่าเปิดหัวรายการมานี่ VT เนี่ยนะฮะพื้นแรกๆนี่พื้นที่ขาวสะอาดครับแต่ว่าต่อยไปต่อยมานี่โอ้โห
ต้องซักกันทุกสัปดาห์นะครับ
นะฮะ
พื้นผ้าใบของท็อปคิง ครับอีกนิดเดียวครับแฟนๆบอกอีกนิดเดียวให้ฮึดครับ
หลัง
จะฮึดไหวหรือเปล่า
อีกหน่อยเดียวครับแข็งใจนิดนึงครับมหาชัย ก็สู้อย่างสุดความสามารถแล้วนะครับวันนี้ต้องยกย่องในหัวใจของนักสู้ของเขาเลย
โอ้ร่างกายน้ำหนักทิศทางดูจะกรอบไปหมดแล้วนะครับ เร่งแล้วเร่งไม่ขึ้นครับคุณเดชาอ้าวแล้วครับ ครบ3ยกเข้า